จริงหรือมั่ว
จริงหรือมั่วการ์ด promo พี่นัทปิ่นโตใส่ชุดนอนลายหมา
มั่ว
ถูกต้องค่ะ
ลายเป็ดลายเป็ด
ลายเป็ด
โอ้ยตายแล้วผมจะไปกล้าตีเขาไหมเนี่ยแฟนคลับน้องมากระทืบพี่ทำไมเนี่ย
จริงหรือมั่วทายแผนที่ห้องน้ำมี3ประตู
จริง
ถูกต้องค่ะ
จำไม่ได้
พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
จริงหรือมั่วผู้ช่วยฆาตกรสามารถลงมือสังหารได้2คน
ไม่จริงครับ
ถูกต้องค่ะ
แรงๆเลยครับผม ไม่มีเสียงเลยปะโท
จริงหรือมั่วหน้าปกกล่อง Death Invitation มีตัวละครอยู่6ตัว
จริงครับ
ถูกต้องค่ะ
แหมตอบผิดก็กระไรอยู่เกมเราเองเลย
ข้อสุดท้ายนะคะ ฟังดีๆนะคะ จริงหรือมั่ว Visitor ยิงผิดคือแพ้ยิงถูกคือชนะ ถ้าโดนฆาตกรสังหารหมดเกมจบแพ้ แล้ว Visitor จะยิงใครดี ถ้ายิงผิดชนะ ยิงถูกแพ้งั้น Visitor ควรยิงฆาตกร
ต้องฮะ
มั่วค่ะ
เฮ้ยโรดีแล้วไม่ตอบ
50 50ยังผิดอีกอะ
ตามไม่ทันเหมือนกันงงอยู่เมื่อกี้
งั้นผู้ที่ชนะได้แก่พี่นัทปิ่นโตค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เชิญเพื่อนๆมาลองไล่เชือดกันนะ เป็นเกมฆาตกรไล่ฆ่ากันสนุกๆนะครับ Death Invitation นะฮะรับรองไม่ผิดหวัง
สนุกมากเมื่อกี้เล่นแล้วคือมันจริงๆนะครับผมแล้วก็ขอฝากธี่หยดภาค3ด้วยนะครับผม 1 ตุลาคมนี้ครับ